สวัสดีครับ เรา วันนี้มาอยู่ในช่องหนอนนท์พาตะลุยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปตะลุยไหน วันนี้ก็ มามีสปอนเซอร์นะครับ ให้มาทำข้าวกล่องนะครับ ไปบริจาคให้โรงพยาบาลสนามนะฮะ เราก็โอเค ช่วยในการสนับสนุนในการทำให้สปอนเซอร์นะครับตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่สีแดงครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะฮะว่า ลำบากด้วยกันทั้งหมด พอดีผู้ใจบุญให้มาทางร้านเฮียนะครับในการเริ่มทำข้าวกล่องให้โรงพยาบาลสนามครับวันนี้เราจะไปส่งประมาณ 4-5 โมงเย็นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทำยังไง ขั้นตอนอะไรวันนี้ของเฮียก็จะมี ข้าวหมูทอดนะครับ200 กล่อง มีข้าวไก่ทอดนะครับกล่อง100 กล่อง 300 กล่องนะครับ วันนี้มื้อเย็นของโรงพยาบาลสนามเราไปโรงพยาบาลสนามที่ตกกากนะครับผม เริ่มดูกันเลยนะครับว่าการผลิตการทำยังไง นี่ครับ น้ำมันใหม่ครับตอนนี้แยกหม้อนะครับหมูกับไก่ นี่เราก็จะเริ่มทอดไก่ต่อครับอิสลามทานได้นะครับผม
ใส่ผง
เตรียมทอดไก่ต่อนะครับ เปลี่ยนน้ำมันใหม่
ถุงใส่ผง เออแล้วทำไมแนนไม่มาเนี่ย ทำไมแนนไม่มาเจ๊
ขึ้นรถ ครบตามจำนวน เตรียมไปส่งโรงพยาบาลสนามครับนี่ ก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกันครับของสปอนเซอร์ใหญ่ครับหลักของ ร้านมหาชัยพาณิชย์นะครับเป็น ผู้ออกทุนนะฮะใน ขอบคุณร้านมหาชัยพาณิชย์นะครับที่ เพื่อทำบุญครับให้กับผู้ป่วยนะครับช่วงนี้เราต้องช่วยกันนะฮะนี่300 กล่องแล้วครับ เจ๊เขาสั่งมาทำเลยครับ เพื่อไปแจกให้เพื่อไปโรงพยาบาลสนามนะครับให้เจ้าหน้าที่แล้วผู้ป่วยนะครับตอนนี้จะไป โรงพยาบาลสนามที่ กกกากนะฮะ เป็นท้ายกระบะนะครับเตรียมปิดแล้วไปครับ แล้วขอบคุณนะครับพี่แมนพี่มดนะฮะ หนุ่มแล้วพี่ตู่ครับที่ร่วมทำบุญมาด้วยครับเติมให้เต็มครับ เอาครับเดี๋ยวเราจะไปโรงพยาบาลสนามกันนะครับผม นี่ครับ ร้านเฮียหน่อข้าวหมูทอดครับ เตรียมจะไปส่ง ขึ้นรถเต็มแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็ ไปโรงพยาบาลสนามกัน เดินทางออกจากร้านนะครับ ไปที่ โรงพยาบาลสนามที่กกกากนะครับ ทำข้าวกล่องครับไปมื้อเย็นนะครับ ให้ผู้ป่วยกับบุคลากรทางการแพทย์ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ก็คนไทยด้วยกันช่วยกันก็พอดีได้สปอนเซอร์ใหญ่ครับจากร้านสนามชัยพาณิชย์นะครับ พอดีเจ๊เขาต้องการทำบุญเลยให้ร้านเฮียมาทำข้าวส่งให้โรงพยาบาลสนามครับ เจ๊เขาจัดมาชุดใหญ่ที่เหลือก็ เพื่อนๆเฮียครับร่วมด้วยช่วยกันอีกนิดหน่อยครับร่วมทำบุญไปครบ300กล่องครับ แล้วก็ ไป เดินทางไปครับ รถไปครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปเจออีกทีครับที่โรงพยาบาลสนามนะครับผมโอเคครับ ครับขอบคุณพี่ต้อมมากนะครับ ที่ช่วยโรงพยาบาลสนามที่กกกากนะครับ ของที่ว่าโรงพยาบาลใครได้ดูแลแต่ยังไงก็ขอให้ผลบุญนี้ขอให้พี่ต้อมเจริญและค้าขายร่ำรุ่งเรืองมากไปนะครับตอนนี้พี่ต้อมมาอยู่ในช่องของหนอนนท์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าเราจะทำ channel กันก็
โอเคค่ะยินดีค่ะ
ขอ ขอบคุณพี่ต้อมมากๆที่ร่วมทำบุญแล้วก็ ว่าจ้างร้านเฮียด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ร้านมหาชัยพาณิชย์นะครับ ที่สนับสนุนนะครับ พี่ต้องนะครับพี่ต้อมนะครับ ที่เป็น แม่แรงแม่งานใหญ่นะครับ รวมๆกับสมาชิกของเพื่อนๆนะครับ มาทำข้าวกล่องให้โรงพยาบาลสนามเพื่อช่วย แบ่งเบาภาระครับของบุคลากรแล้วก็ช่วยให้ผู้ป่วยได้กินอิ่มด้วยครับมื้อเย็นนี้ครับของ ก็ของก็มาจากทำจากมาร้านเฮียหนอนะครับ อันนี้ก็จะเอาข้าวกล่องไปส่งให้พี่ต้องนะครับ ที่โรงพยาบาลสนามกกกากเราก็กำลังเดินทางนะครับ ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับนี่ เต็มซุ้มนี่ฮะ จอด ใครมาวะตามไว้กล้อง ครับก็เต็นท์อำนวยการครับมีเจ้าหน้าที่กำลังติดต่อเดี๋ยวส่งมอบข้าวให้ เจ้าหน้าที่เขาสักหน่อยแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันนะฮะ ครับมีน้อยมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากครับอันนี้ครับคนไทยต้องช่วยกันครับช่วงวิกฤตนะครับนี้มาพื้นที่ ก็โอเคครับมาถึงเต็นท์ที่ทำการเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เราก็ ส่งมอบเรียบร้อยครับให้เจ้าหน้าที่เขาเดี๋ยวเขาจะจัดการเข้าไปข้างในเองเราไม่สามารถเข้าได้ครับอยู่ได้แค่ภายนอกในระยะปลอดภัย ตอนนี้การถ่ายทำก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วครับคือมาส่งมอบให้ทางพี่ต้อมของร้าน
หาชัยพานิช
มหาชัยพาณิชย์นะครับเรียบร้อยนะครับก็คือเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับตอนนี้วันนี้ก็ได้บุญกันนะครับเต็มที่ทั่วหน้านะครับไปก่อนครับเพื่อนๆไว้เจอกัน EP หน้าครับผม